สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หนูน้อยล้วงไหไอ้ไข่จับได้เลขสามตัว ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ หลายคนอาจมีเลขในดวงใจกันแล้วใช่ไหมคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีตอนนี้ วันนี้ทางทีมงานของเราก็มีแนวทางมาฝากอีกเช่นเคย สำหรับเลขของหนูน้อยที่มาไหว้ไอ้ไข่และล้วงไหเพื่อจะจับเลข โดยคุณแม่ของน้องได้โพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความว่าขอบารมีไอ้ไข่วัดเจดีย์ แต่งานนี้กลับทำพ่อและแม่ถึงกับตกใจ เมื่อหนูน้อยล้วงมือเข้าไปในไห ได้ลูกปิงปองมาสามลูกนั้น ก็คือเลขเก้าทั้งหมดนั่นเอง ซึ่งเลขที่น้องจับได้นั่นก็คือ เก้าเก้าเก้า ค่ะ ฟังอีกครั้งนะคะ น้องจับได้เลขเก้าสามตัวค่ะ งวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ